สวัสดีทักทายเพื่อนๆในวันอาทิตย์ที่ 2 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2568 วันนี้มีฟุตบอลมา 5 คู่เช่นเดิมนะครับ ทั้ง 5 คู่ในวันนี้นะครับเราก็จะอยู่กันที่ศึกไทยลีกอีกหนึ่งคู่ จะเป็นบิ๊กแมตช์ของไทยลีกนะครับจะเป็นคู่ของบุรีรัมย์ครับวันนี้จะเจอกับการท่าเรือ แล้วก็บิ๊กแมตช์ของฝั่งกันโชมี 1 คู่ที่ผมคัดมานะครับจะเป็นศึกมิลานดาร์บี้แมตช์นะครับ AC มิลานวันนี้จะเจอกับอินเตอร์มิลานแล้วก็พรีเมียร์ลีกมี 3 คู่นะครับสเปอร์จะไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดนะครับแมนยูวันนี้จะเปิดบ้านรอเจอกับคริสตัล พาเลซแล้วก็บิ๊กแมตช์ของฝั่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับก็จะเป็นคู่ของอาร์เซน่อลวันนี้จะเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ทั้งหมดทั้ง 5 คู่ในวันนี้ผมจะไปทางไหนกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับผมก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกๆท่าน ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลต่อๆไปนะครับ และสำหรับคู่แรกในวันนี้นะครับเราไปเริ่มกันที่ศึกไทยลีกที่ 1 ในคู่นี้นะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดในวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ คู่นี้จะเตะกันที่สนามช้างอารีนาจะเตะกันในเวลา 6 โมงตรง 6 โมงเย็นนะครับเรามาดูเรทราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับเรทเปิดมาราคาก็แข็งโป๊กนะเป็นฝั่งบุรีรัมย์เจ้าบ้านเนี่ยต่อที่ราคาลูกครึ่งซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้นะครับราคาอยู่ที่บุรีรัมย์ต่อที่ราคาลูกครึ่งนะครับส่วนผลงานบนตารางคะแนนนะครับบุรีรัมย์ครับอยู่อันดับที่1นำจ่าฝูงอยู่ตอนนี้นะครับแข่งไปแล้ว 20 นัดชนะ 16 เสมอ 3 แพ้ไป 1 เกมมีอยู่ 51 คะแนนเทียบกันกับฝั่งการท่าเรือที่อยู่อันดับที่ 3 แข่งไปแล้ว 19 นัดชนะ 8 เสมอ 6 แพ้ไป 5 เกมมีอยู่ 30 คะแนนนะครับผลงาน head to head คู่นี้เจอกัน 5 นัดหลังสุดก็เป็นฝั่งการท่าเรือเนี่ยทำผลงานได้ดีกว่าเล็กน้อยนะครับจาก 5 นัดหลังสุดที่เจอกันนะครับบุรีรัมย์เอาชนะไปได้ 1 นัดเสมอกัน 2 นัดแล้วก็เป็นการท่าเรือเอาชนะไปได้ 2 นัดซึ่งเกมล่าสุดที่เจอกันก็เป็นเกมที่การท่าเรือเปิดบ้านเสมอกับบุรีรัมย์ไปด้วยสกอร์ 0-0 ส่วนฟอร์มการเล่นนะครับ 5 นัดหลังสุดในทุกรายการบุรีรัมย์ครับจาก 5 เกมหลังสุดไม่แพ้ให้ใครนะครับมีชนะไป 4 แล้วก็เสมอไป 1 เกม ซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่บุรีรัมย์นะครับไปเอาชนะประจวบ FC มาได้ด้วยสกอร์ 2-1 ส่วนฝั่งทีมเยือนการท่าเรือฟอร์ม 5 นัดหลังสุดการท่าเรือชนะมา 1 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปที่ 3 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่การท่าเรือนะครับเปิดบ้านเสมอกับราชบุรีไปด้วยสกอร์ 3-3 นะครับ ส่วนความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนะครับเริ่มจากทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างบุรีรัมย์วันนี้คาดว่าน่าจะมาในระบบ 3-4-3 นะครับก็จะมีเคนเนตดูกอลจะเป็นตัวคุมในแผงหลังนะครับโดยที่ตรงกลาง 4 คนเนี่ยก็จะมีดิออนคูโกรันคาสิตธีรทรบุญมาทันและก็ศศลักษณ์ไหประโคนนะครับส่วน 3 ตัวนี้คาดว่าจะเป็นสุภชัยใจเด็ดมาตินโบอาเคียนแล้วก็สุพนัทเหมือนตานะครับส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับการท่าเรือวันนี้คาดว่าน่าจะมาในระบบ 4-4-2 นะครับแนวรับก็จะเป็นเฉลิมศักดิ์อัคคีจะคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลาง 4 คนวันนี้คาดว่าจะใช้บดินทร์ พาราพลิดลฉ่ำรัศมีโนบุรุชิมุระแล้วก็อานนท์อมรเลิศศักดิ์นะครับคู่หน้าวันนี้คาดว่าจะเป็นลอนซาน่าดูบุยะจะเล่นหน้าคู่กับบาลอสทาเดลี่นะครับก็เทียบจาก line up ก็ถือว่าฝั่งเจ้าบ้านอย่างบุรีรัมย์เนี่ยน่าสนใจมากกว่านะโดยเฉพาะในรายของเจ้าแบงค์สุพนัทเหมือนตาที่กำลังในช่วงที่ top form เป็นอย่างมากเลยนะครับอย่างที่เราเห็นผลงานก่อนหน้านี้นะครับทั้ง2ทีมผลงานแตกต่างกันอย่างลิบลับเลยนะครับการท่าเรือช่วงหลังถือว่าฟอร์มตกอย่างแรงเลยนะครับจาก 5 นัดหลังสุดท่าเรือแพ้ไปถึง 3 นัดแล้วก็เป็น 4 เกมหลังสุดของการท่าเรือนะครับไม่สามารถเอาชนะทีมไหนได้เลยนะครับมีแพ้ไปถึง 3 เกมโดยทีมที่แพ้ 3 เกมติดต่อกันก็จะเป็นการแพ้กับเชียงรายแพ้ให้กับขอนแก่นแล้วก็แพ้กับสุโขทัยนะแล้วก็ 4 เกมหลังสุดการท่าเรือเนี่ยพาลบไปถึง 4 เกมเลยทีเดียวนะครับส่วนฝั่งบุรีรัมย์จะเห็นได้ชัดเลยว่าบุรีรัมย์เนี่ยผลงานค่อนข้างจะโหดเอาเรื่องเลยครับจาก 5 นัดชนะได้ถึง 4 นัดถ้าเราสังเกตนะ 2 นัดก่อนหน้าที่ชนะมาติดต่อกันเป็นการเอาชนะเชียงรายไป 8-0 แล้วก็เอาชนะขอนแก่นไป 9-0 เรียกได้ว่าเกมรับของบุรีรัมย์ช่วงนี้ก็โหดจริงๆนะครับก็ไม่แปลกนะครับที่ในราคาจะเปิดไปที่บุรีรัมย์เจ้าบ้านต่อที่ราคาลูกครึ่งด้วยความที่การท่าเรือผลงานช่วงนี้ออกทะเลไปไกลเกมนี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างบุรีรัมย์ผมมองว่าวันนี้ 2 เม็ดบุรีรัมย์มี ฟันธง เรามากันที่คู่ที่2นะครับเราข้ามมากันที่ศึกพรีเมียร์ลีกในคู่นี้นะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างผึ้งพิฆาตเบรนท์ฟอร์ดวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์คู่นี้จะเตะกันที่สนาม Gtech Community Stadium จะเตะกันในเวลา 3 ทุ่มตรงเรามาดูเรทราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับเรทเปิดมาเนี่ยดูเหมือนว่าราคาแรกนะครับจะเป็นราคาเสมอแต่ราคาที่มันไหลเนี่ยราคาไหลไปไกลเหมือนกันนะราคาไหลไปที่เจ้าบ้านอย่างเบรนท์ฟอร์ดต่อที่ราคาครึ่งลูกซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ราคาก็มาอยู่ที่เบรนท์ฟอร์ดต่อที่ราคาครึ่งลูกนะครับส่วนผลงานบนตารางคะแนนนะครับเบรนท์ฟอร์ดรั้งอันดับที่ 11 แข่งไปแล้ว23 นัดชนะ 9 เสมอ 4 แพ้ไป 10 เกมมีอยู่ 31 คะแนนเทียบกันกับฝั่งสเปอร์ที่อยู่อันดับที่ 16 แข่งไปแล้ว 23 นัดชนะ 7 เสมอ 3 แพ้ไป 13 เกมมีอยู่ 24 คะแนนนะครับผลงาน head to head นะครับคู่นี้เจอกัน 5 นัดหลังสุดนะครับเบรนท์ฟอร์ดเอาชนะไปได้ 1 นัดเสมอกัน 2 นัดแล้วก็เป็นสเปอร์เอาชนะไปได้ 2 นัดซึ่งเกมล่าสุดที่เจอกันก็เมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วเป็นสเปอร์เปิดบ้านเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดมาได้ด้วยสกอร์ 3-1 ฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดในทุกรายการเบรนท์ฟอร์ดชนะมา 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เบรนท์ฟอร์ดบุกไปเอาชนะคริสตัล พาเลซมาได้ด้วยสกอร์ 2-1 ส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับสเปอร์ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดสเปอร์ชนะมา 2 แล้วก็แพ้ไปที่ 3 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่สเปอร์นะครับเปิดบ้านเอาชนะเอฟบอกมาได้ด้วยสกอร์3-0นะครับซึ่ง line up ที่คาดการณ์หรือว่าความพร้อมของทั้ง 2 ทีมในวันนี้ฝั่งเจ้าบ้านอย่างเบรนท์ฟอร์ดคาดว่าน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 แนวรับก็จะมีนาธานคอลลินจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะเป็นคริสเตียนนอร์การ์ดจะเล่นคู่กับวิทลีจาเนลนะครับโดยที่ 3 ตัวรุกวันนี้คาดว่าจะเป็นไบอันอีโบโม มิเกลดัมสกัดแล้วก็เควินเชตหน้าเป้าก็จะวางโยอันวิซ่าจะลงล่าตาข่ายในวันนี้นะครับส่วนฝั่งสเปอร์คาดว่าน่าจะมาในระบบ 4-3-3 แนวรับวันนี้ก็จะมีอาชิเกจะคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลาง 3 คนวันนี้คาดว่าจะเป็นลูคัสเบิร์กวาลอีฟบิซูมาแล้วก็โรดิโกเบเดนคูนะฮะส่วน 3 ตัวรุกวันนี้คาดว่าจะเป็นเดียนคูเซฟสกี้ลิชาลิสันแล้วก็ซอนเฮงมินนะครับซึ่งคู่นี้ครับก็ต้องยอมรับเลยว่าผลงานที่ผ่านมานะก็ค่อนข้างจะสูสีกันถ้าพูดถึงชื่อชั้นโอเคแหละสเปอร์เนี่ยค่อนข้างจะดูดีกว่าถ้าพูดถึงชื่อชั้นนะครับแต่ผลงานที่ผ่านมาทั้ง2ทีมไม่ต่างกันเลยนะครับเรียกได้ว่าทั้ง2ทีมก็ค่อนข้างจะฟอร์มไม่นิ่งสักเท่าไหร่เลยนะครับแล้วก็ผลงานที่ผ่านมาผลงานบนตารางคะแนนเนี่ยเบรนท์ฟอร์ดทำผลงานได้ดีกว่านะสเปอร์ช่วงหลังถือว่าฟอร์มก็ตกไปเยอะพอสมควรแต่ว่ามาในเกมล่าสุดที่ทั้ง2ทีมนะฮะกลับมาเก็บ3แต้มหรือว่ากลับมาเก็บชัยชนะได้ทั้งคู่เลยนะฝั่งเบรนท์ฟอร์ดนะเป็นการเอาชนะพาเลซในเกมพรีเมียร์ลีกในสัปดาห์ที่แล้วนะครับส่วนฝั่งสเปอร์เนี่ยเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเอาชนะเอฟบอกมาได้ 3-0 ก็คู่นี้นะส่วนตัวผมมองว่าค่อนข้างจะสูสีกันเป็นอย่างมากนะครับเรทเปิดมาในวันนี้ราคาไหลขึ้นไปที่เบรนท์ฟอร์ดต่อที่ราคาครึ่งลูกผมก็ยังมองว่าเกมนี้ทั้ง2ทีมค่อนข้างจะสูสีกันเป็นอย่างมากจากทรงบอลแล้วคู่นี้ไม่ต่างกันสักเท่าไหร่เกมนี้ผมมองว่าทีมเยือนอย่างสเปอร์จะประคองมาแชร์1แต้มไปได้คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์จะบุกมายันเสมอได้ฟันธง เรามากันที่คู่ที่3นะครับศึกพรีเมียร์ลีกในคู่นี้ก็จะเป็นคู่ระหว่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันนี้จะเปิดสนามโอลด์แทฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของปราสาทเรือนแก้วคริสตัล พาเลซคู่นี้จะเตะกันในเวลา 3 ทุ่มตรงนะครับเรามาดูเรทราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับเรทเปิดมาในวันนี้ก็เป็นแมนยูนะครับต่อที่ราคาครึ่งลูกซึ่งราคาตอนนี้ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ก็ยังอยู่ที่แมนยูต่อที่ราคาครึ่งลูกนะครับส่วนผลงานบนตารางคะแนนนะครับฝั่งแมนยูตอนนี้รั้งอันดับที่12แข่งไปแล้ว23นัดชนะ8เสมอ5แพ้ไป10เกมมีอยู่29คะแนนส่วนฝั่งพาเลซนะครับอยู่อันดับที่13แข่งไปแล้ว23นัดชนะ6เสมอ9แพ้ไป8เกมมีอยู่27คะแนนสถิติ head to head นะครับผลงานที่เคยเจอกัน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะแมนยูเอาชนะไปได้ 2 นัดเสมอกัน 1 นัดแล้วก็เป็นพาเลซเอาชนะไปได้ 2 นัดซึ่งเกมล่าสุดที่เจอกันของทั้ง 2 ทีมก็เมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วนะครับเป็นพาเลซเปิดบ้านเสมอกับแมนยูไปด้วยสกอร์0-0ส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับแมนยูนะครับชนะมา 4 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่แมนยูนะครับบุกไปเอาชนะเซโอบูคาเรสต์มาได้ด้วยสกอร์2-0ส่วนฝั่งพาเลซฟอร์ม 5 นัดหลังสุดพาเลซชนะมา 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่พาเลซนะเปิดบ้านแพ้กับเบรนท์ฟอร์ดไปด้วยสกอร์2-1นะครับซึ่งถ้าเรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมฝั่งเจ้าบ้านอย่างแมนยูคาดว่าน่าจะมาในระบบ 3-4-2-1 เช่นเดิมนะครับแนวรับก็จะมีแฮร์รี่แม็กไกวร์ลิซานโดมาร์ติเนสแล้วก็มัตไทเดลิกจะเล่นเป็น3เซนเตอร์แบ็กในวันนี้ส่วนมิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะเป็นบูโน่ ฟาร์นันเดสจะเล่นคู่กับมานิโอกาเต้นะครับส่วนตัวรุก2ตัวเนี่ยก็จะเป็นอามัดเดียโร จะสร้างสรรค์เกมร่วมกับอาเลฮันโด กานาโชหน้าเป้าก็จะวางโจชัวเซิร์กเซ่จะลงล่าตาข่ายในวันนี้ส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับคริสตัล พาเลซคาดว่าน่าจะมาในระบบ 3-4-2-1 เช่นเดียวกันแนวรับก็จะมีแม็กซองลาคัวจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางครับคาดว่าจะเป็นเจฟเฟอร์สันเลอร์มาจะเล่นคู่กับวิลฮิลส่วนตัวรุก2ตัวก็คาดว่าจะเป็นไดชิคามาดะจะสร้างสรรค์เกมร่วมกับอิสไมลาซาหน้าเป้าก็จะวางชองฟิลิปมาเตต้าจะลงล่าตาข่ายในวันนี้นะครับก็ทั้ง2ทีมในวันนี้นะก็ใช้ระบบแบบแผนเดียวกันถ้ามองภาพรวมเนี่ยทั้ง2ทีมก็ถือว่าอยู่ในช่วงที่มีผลงานที่ดีนะแต่ว่ามาพาเลตนี่แหละที่มาสะดุดไปแพ้ให้กับเบรนท์ฟอร์ดในเกมล่าสุดแตกต่างจากแมนยูนะครับที่ชนะมาแล้ว3เกมติดต่อกันเป็นการเอาชนะเรนเจอร์เอาชนะฟูลแลมแล้วก็เอาชนะเซอุบุเครสซึ่งวันนี้ครับก็จะเป็นเกมที่รูเบนอัมโมริมกุนซือของทีมจะลุ้นชัยชนะเป็นนัดที่4ติดต่อกันของเจ้าตัวนะฝั่งอโมริมนะครับจะสร้างสถิติชนะ4นัดติดต่อได้หรือเปล่าแต่อย่างที่บอกครับชั่วโมงนี้แมนยูก็เริ่มเข้าที่เข้าทางนะถึงแม้ว่ารูปเกมของแมนยูมันจะยังไม่เปรี้ยงป้างสักเท่าไหร่แต่จังหวะที่เด็ดที่ขาดแมนยูยังมีให้เห็นได้บ้างเรียกได้ว่าแมนยูเนี่ยก็เริ่มมีทีเด็ดให้เห็นได้บ้างแล้วบวกกับเกมรับของแมนยูสังเกตนะครับ2นัดหลังสุดแมนยูคลีนชีตมาทั้ง2นัดเรียกได้ว่าเกมรับก็เข้าที่เข้าทางเกมรุกก็มีทีเด็ดให้เห็นฉะนั้นเรทเปิดมาเป็นแมนยูต่อที่ราคาครึ่งลูกยังไงซะวันนี้ผมมองว่าแมนยูภาษีดีกว่าและวันนี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านเก็บ3แต้มไปได้ฟันธง เรามากันที่คู่ที่ 4 นะครับ เป็นคู่ไฮไลท์ประจำค่ำคืนในวันนี้อีกหนึ่งคู่นะครับ ก็จะเป็นคู่ระหว่างไอ้เป็นใหญ่อาร์เซนอลวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งคู่นี้จะเตะกันที่สนามเอมิเรตส์สเตเดียมจะเตะกันในเวลา 5 ทุ่มครึ่งเรามาดูเรทราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับ คู่นี้ครับดูเหมือนว่าราคาแรก ๆ ที่เปิดมานะ จะเป็นฝั่งอาร์เซนอลต่อที่ราคาปอปานะ แล้วก็ทุกๆสำนักราคาขยับขึ้นไปที่อาร์เซนอลต่อที่ราคาครึ่งลูก ซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ราคามาอยู่ที่อาร์เซนอลต่อที่ราคาครึ่งลูกนะครับ ส่วนผลงานบนตารางคะแนนนะครับอาร์เซนอลตอนนี้อยู่อันดับที่ 2 เป็นรองจ่าฝูงอยู่นะ แข่งไปแล้ว 23 นัดชนะ 13 เสมอ 8 แพ้ไป 2 เกมมีอยู่ 47 คะแนน ส่วนฝั่งซิตี้อยู่อันดับที่ 4 แข่งไปแล้ว 23 นัดชนะ 12 เสมอ 5 แพ้ไป 6 เกมมีอยู่ 41 คะแนนนะครับผลงาน Head to Head คู่นี้เจอกัน 5 นัดหลังสุดอาร์เซนอลเอาชนะไปได้ 1 นัดเสมอกัน 3 นัด แล้วก็เป็นซิตี้เอาชนะไปได้ 1 นัด ซึ่งเกมล่าสุดที่เคยเจอกันก็เมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วเป็นซิตี้นะครับเปิดบ้านเสมอกับอาร์เซนอลไปด้วยสกอร์2-2 ส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดในทุกรายการอาร์เซนอลชนะมา 4 แล้วก็เสมอไป 1 เกม 5 เกมหลังสุดอาร์เซนอลไม่เคยแพ้ให้ใครนะครับซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่อาร์เซนอลนะครับบุกไปเอาชนะคิโรนามาได้ด้วยสกอร์2-1 ส่วนฝั่งซิตี้ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดซิตี้ชนะมา 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 1 เกม เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านเอาชนะคลับบรูชมาได้ด้วยสกอร์3-1นะครับ ส่วนความพร้อมของเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมเริ่มจากทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลคาดว่าน่าจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับแนวรับก็จะมีกาเบรียลมากันเยสจะคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลาง 3 คนคาดว่าจะเป็นเดแคนไรท์โทมัสปาเตแล้วก็มาตินโอเดกาดส่วน 3 ตัวรุกเนี่ยวันนี้ก็จะมีกาเบรียลมาติโนรีไคฮาเวตแล้วก็เลอันเดอร์ทอสซา ส่วนฝั่งทีมเยือนครับแมนซิตี้คาดว่าน่าจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับแนวรับก็จะมีจอห์นสโตนจะคุมมาจากการในเกมรับตรงกลาง 3 คนคาดว่าจะใช้บักโดซิวามาเตโอโควาซิตแล้วก็อีกไข่กุดุกันส่วน 3 ตัวลูกนี้คาดว่าจะใช้ฟิลโฟเดน เออร์ลิงฮาแลนด์แล้วก็โอมามามุสนะครับซึ่งคู่นี้ครับก็ต้องยอมรับเลยว่าเป็นการเจอกันที่ถูกช่วงถูกเวลาจริงๆนะฝั่งอาร์เซนอลชั่วโมงนี้ถือว่าฟอร์มการเล่นค่อนข้างจะยอดเยี่ยมรูปแบบการเล่นของอาร์เซนอลก็ถือว่าอาร์เซนอลเนี่ยมีที่เกมรุกจริงๆนะถึงแม้ว่าเกมรับของอาร์เซนอลก็จะมีลูกเสียประตูให้เห็นได้บ้างนะครับจาก 5 นัดเนี่ยอาร์เซนอลคลีนชีทได้เพียงนัดเดียวนะแต่ว่าแต่ละนัดที่ผ่านมาของอาร์เซนอลก็ถือว่ามีทีเด็ดที่เกมรุกอย่างที่บอกนะครับส่วนฝั่งแมนซิตี้นะครับก่อนหน้านี้ซิตี้ก็ฟอร์มออกทะเลไปไกลนะช่วงหลังซิตี้กลับมาคืนฟอร์มเก่งแล้วนะครับถึงแม้ว่าจะมีบางนัดเนี่ยที่ซิตี้มีเกมแพ้แต่นั่นก็เป็นเกมที่แพ้ในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะแต่ถ้าเป็นเกมในลีกนะซิตี้ก็ยังคงมีผลงานที่ดีเป็นอย่างมากเลยนะครับจากฤดูกาลนี้นะก็จะเห็นได้ชัดว่าซิตี้เริ่มขยับเขยื้อนขยับเข้ามาให้เห็นแล้วนะจากก่อนหน้านี้ซิตี้อยู่อันดับที่ 5 หรือว่าอันดับที่ 6 เนี่ยตอนนี้ซิตี้ขึ้นมาอยู่อันดับที่ 4 มีคะแนนตามหลังอาร์เซนอลที่อยู่อันดับที่ 2 อยู่เพียงแค่ 6 คะแนนเพียงเท่านั้นถ้าเกมนี้ซิตี้ชนะซิตี้จะตามหลังอาร์เซนอลอยู่ที่ 3 แต้มนะอย่างที่บอกกับคู่นี้สูสีกันไปอย่างมากเรทเปิดมาเนี่ยถึงแม้ว่าราคามันจะไหลขึ้นไปที่อาร์เซนอลต่อที่ราคาครึ่งลูกยังไงซะคู่นี้ผมก็มองว่าซิตี้จะมาสู้กับอาร์เซนอลได้อย่างสนุกอยู่ที่ว่าที่เด็ดที่ขาดเกมรุกของใครจะเฉียบคมมากกว่ากันก็ดูทรงแล้วเกมนี้ผมมองว่ามีโอกาสสูงมากที่ผลอาจจะไปออกที่หน้าเสมอถ้าผลไปออกที่หน้าเสมอคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ผมมองว่าวันนี้อย่างน้อยๆครับซิตี้จะบุกมาแชร์1แต้มไปได้ฟันธง เรามากันที่คู่นี้นะครับเรามาปิดท้ายกันที่คู่นี้นะก็จะเป็นศึกกันโชซูริอาแล้วก็จะเป็นศึกดาร์บี้แมตช์ของเมืองมิลานนะครับจะเป็นคู่ของปีศาจแดงดำ AC มิลานวันนี้จะเจอกับงูใหญ่อินเตอร์มิลานนะครับคู่นี้จะเตะกันที่สนามซานซิโร่จะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนตรงเรามาดูในราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับเรทเปิดมาดูเหมือนว่าราคาแรกเนี่ยจะเป็นอินเตอร์ทีมเยือนต่อที่ราคาประปานะแล้วก็ตอนนี้ดูเหมือนว่าราคาทุกๆสำนักราคาจะขยับไหลไปที่อินเตอร์ต่อที่ราคาครึ่งลูกซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ราคามาอยู่ที่อินเตอร์ต่อที่ราคาครึ่งลูกนะครับส่วนผลงานบนตารางคะแนนนะครับฝั่ง AC มิลานอยู่อันดับที่ 8 แข่งไปแล้ว 21 นัดชนะ 9 เสมอ 7 แพ้ไป 5 เกมมีอยู่ 34 คะแนนเทียบกันกับฝั่งอินเตอร์ที่รั้งอันดับที่ 2 แข่งไปแล้ว 21 นัดชนะ 15 เสมอ 5 แพ้ไป 1 เกมมีอยู่ 50 คะแนนผลงาน Head to Head คู่นี้เจอกัน 5 นัดหลังสุดนะฮะเป็นมิลานนะครับเอาชนะไปได้ 2 นัดแล้วก็เป็นอินเตอร์เอาชนะไปได้ 3 นัดซึ่งเกมล่าสุดที่เจอกันก็เป็นเกมที่อินเตอร์แพ้ให้กับ AC มิลานไปด้วยสกอร์ 3-2 เมื่อช่วงต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับส่วนฟอร์มการเล่น5นัดหลังสุดในทุกรายการ AC มิลานชนะมา 3 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ AC มิลานไปแพ้ให้กับดินาโมซาเกร็บไปด้วยสกอร์ 2-1 ส่วนฝั่งทีมเยือนครับอินเตอร์ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดอินเตอร์ชนะมา 4 แล้วก็เสมอไป 1 เกมจาก 5 เกมหลังสุดอินเตอร์ไม่แพ้ให้ใครนะครับ ซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่อินเตอร์นะครับเปิดบ้านเอาชนะโมนาโกไปได้ด้วยสกอร์3-0นะครับส่วนความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมเริ่มจากทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างปีศาจแดงดำ AC มิลานวันนี้มิลานก็คาดว่าน่าจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับแนวรับก็จะมีฟิกาโยโทมาริจะคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลาง 3 คนคาดว่าจะเป็นยูนุสมูซาอิสเอลเบนาเซและก็ทิยานี่ไรเดอร์โดยที่ 3 ตัวรุกนี้คาดว่าจะเป็นลาเฟลเลอัลแชมมี่แอปแฮมแล้วก็คริสเตียนปูลิซิตส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับอินเตอร์คาดว่าน่าจะมาในระบบ 3-5-2 นะครับแนวรับก็จะมีเตฟานเดอไฟจะคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลาง3คนคาดว่าจะใช้นิโคโลบาเลล่าคริสเตียนอัสรานีแล้วก็เฮนริกมากิตยานนะฮะส่วนคู่หน้าวันนี้คาดว่าจะเป็นโรตาโลมาเตเนสจะเล่นหน้าคู่กับมาคัสตูรามซึ่งคู่นี้นะครับถ้ามองถึงชื่อชั้นก็แน่นอนชั่วโมงนี้ทั้ง 2 ทีมผลงานก็อยู่ในช่วงที่ผลงานที่ฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่โดยเฉพาะฝั่งทีมเยือนอย่างอินเตอร์มิลานนะครับที่ 4 เกมหลังสุดชนะมา 4 เกมติดต่อกันเลยนะครับเป็นการเอาชนะเอมโปลีเอาชนะสปาร์ตาปาร์คเอาชนะเลเช่แล้วก็เอาชนะโมนาโกในเกมล่าสุดแต่ว่าเป็น AC มิลานเจ้าบ้านนี่แหละที่ช่วงหลังนะก็ถือว่ามีสะดุดแพ้ไปบ้างนะครับเกมที่ชนะของ AC มิลานก็จะมีเกมที่เอาชนะโคโมเอาชนะจิโรนาแล้วก็เอาชนะปาม่านะแต่ AC มิลานมีเกมแพ้ 2 เกมจาก 5 เกมหลังสุดก็เป็นการแพ้กับยูเวนตุสแล้วก็มาแพ้ในเกมล่าสุดให้กับซาเก็บช่วงหลังมิลานก็ถือว่าฟอร์มไม่ค่อยนิ่งสักเท่าไหร่นะก็ไม่แปลกที่เรทราคาจะเปิดมาเป็นอินเตอร์ต่อที่ราคาครึ่งลูก ซึ่งคู่นี้อย่างที่เราทราบนะครับเป็นมิลานดาร์บี้แมตช์ทั้ง 2 ทีมนะก็จะใช้สนามซันซิโร่หรือว่าสนามจูเซเป้เมเอซ่าอยู่ที่ว่าใครที่จะได้เป็นเจ้าบ้านนะก็จะได้ตั๋วมากกว่ากันแต่ความได้เปรียบเสียเปรียบของการเล่นในบ้านเนี่ยผมมองว่าคู่นี้ไม่ต่างกันสักเท่าไหร่เกมนี้เรทเปิดมาเป็นอินเตอร์ต่อที่ราคาครึ่งลูกผมมองว่าวันนี้อินเตอร์น่าสนใจมากกว่าเนื่องจากอินเตอร์ครับมีทีเด็ดที่เกมรุกจริงๆนะจาก 21 เกมในลีกนะนับเฉพาะผลงานในลีกเนี่ยอินเตอร์ยิงประตูใส่คู่แข่งไปถึง 55 ลูกแล้วก็เสียไปเพียงแค่ 18 ลูกเกมรุกที่ว่าโหดแล้วนะเกมรับก็เหนียวแน่นเป็นอย่างมากส่วนฝั่ง AC มิลานก็ทรงๆนะฮะจาก 21 นั้นเนี่ยยิงประตูใส่คู่แข่งได้ 32 ลูกแล้วก็เสียไปที่ 23 ประตูอย่างที่ทราบเรทเปิดมาวันนี้เป็นอินเตอร์ต่อที่ราคาครึ่งลูกผมมองว่าวันนี้อินเตอร์สวยกว่าและวันนี้อินเตอร์จะบุกมาเก็บ 3 แต้มไปได้คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่งูใหญ่อินเตอร์มิลานจะบุกมาเฉือนชนะไปได้ฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 5 คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้ทั้ง 5 คู่เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเพื่อนๆชอบคู่ไหนเป็นพิเศษหรือว่าคู่ไหนมันขัดๆอยากกดสวนก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับและทั้งหมดทั้ง 5 คู่ในวันนี้ผมจะสรุปอีกหนึ่งรอบคู่แรกครับบุรีรัมย์กับการท่าเรือคู่นี้เรทเปิดมาเป็นบุรีรัมย์ต่อที่ราคาลูกครึ่งคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่บุรีรัมย์คู่ที่2เบรนท์ฟอร์ดกับสเปอร์คู่นี้เรทเปิดมาเป็นเบรนท์ฟอร์ดเจ้าบ้านต่อที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่สเปอร์คู่ที่3แมนยูกับพาเลซคู่นี้เรทเปิดมาเป็นแมนยูต่อที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่แมนยูคู่ที่4อาร์เซนอลกับแมนซิตี้คู่นี้เรทเปิดมาเป็นอาร์เซนอลต่อที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่แมนซิตี้และคู่ที่5 AC มิลานกับอินเตอร์มิลานคู่นี้เรทเปิดมาเป็นอินเตอร์ต่อที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่อินเตอร์มิลาน และท้ายที่สุดนี้นะครับผมจอร์จก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลต่อไปนะครับการวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมจอร์จก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย สวัสดีครับ